กินเบ็ดนะครับ มาค่ำไม่ได้มาดูหลังนี้นี่ดักไว้นานละ จะตายนะครับโอ้เสียดาย มาช้าเกินไป โอ้โหกระโดดกระโดด โอ้โหไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่ โอ้โหโอ้โหกระโดดกระโดด กระโดดกระสองอย่างนะครับอย่างโอเคครับผม โอเคอยู่โอเค นี่กระโดดหลังนี้กระโดน ใหญ่ไหมเอ่ยตัวใหญ่ไหมเอ่ย โอ้โหไอ้สวยนะครับเนี่ย ไอ้สวยนะครับเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนดูก่อนอยู่หรือเปล่าเนี่ยปลาเนี่ย อยู่ครับอยู่เฮ้ย อยู่ครับผมอุ้ยติดเรียงกัน3คันเลยครับ ใหญ่ด้วยตัวนี้ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่นี่เนี่ย ไปสวยๆเลยครับ โอ้ยโอ้ย สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ทุกคนด้วยนะผมสวัสดีนักล่าปลาทุกคนนะครับวันนี้ ผมพามาดักเบ็ดเหยื่อปูนะครับ นี่ครับผม เป็นปูนะครับตัวเล็กๆนี่ประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้ก็คืออย่างที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วนะครับว่า ช่วงเดือนตุลาแล้วก็ต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ เหยื่อที่ปลามีเปอร์เซ็นต์ได้สูงก็คือเหยื่อเขียดแล้วก็ เหยื่อปูเหยื่อลูกปลานะครับผมวันนี้มาจัดเป็นเหยื่อปูนะครับเบ็ด ผมดักทั้งหมด45หลังนะครับแต่ว่าผมดักไปเยอะแล้วแหละ นี่ครับผม เป็นเบ็ดยาว35แล้วก็เบ็ดสั้นอีก10นะครับผม จริงๆใช้เบ็ดยาวจะดีกว่านะครับแต่ว่าผม มีเบ็ดยาวแค่35นะครับก็มันต่างกันเยอะแล้วครับผม ต่างกันประมาณ10เซนนะครับนี่ การดักเหยื่อปูมี2แบบนะครับ แบบที่1ก็คือดักจมแบบที่2ดักแบบที่1ก็คือดักให้เขาอยู่กับพื้นเลยนะครับ ส่วนแบบที่2ก็คือการดัก ให้เขาเกาะอยู่กับต้นหญ้านะครับซึ่งวันนี้ผมจะเน้นไปที่การดักแบบเกาะต้นหญ้านะครับเพราะว่าการดักแบบอยู่กับพื้นเราต้องมีพื้นที่มากพอสมควรนะครับ ซึ่งไม่ค่อยมีนะครับแถวนี้นี่ ดูหมายแล้วไม่น่าจะค่อยมีเยอะนะน่าจะดักได้ไม่ถึง10หลังนะครับสำหรับ การดักแบบถึงพื้นนะครับก็เลยเน้นไปที่ เกาะกับต้นหญ้านะครับจริงๆแบบถึงพื้นจะชัวร์กว่านะครับ ที่การปักนะครับผมผมลืมบอกนะครับว่าเบ็ดเหยื่อปูต้อง มั่นใจหน่อยนะครับแต่ขอเบอร์ดีๆหน่อยเชือกใหญ่ๆหน่อยนะครับแต่ว่าอันนี้ผมใช้เป็นเบ็ดเหยื่อเขียดเลย ซึ่งก็ไม่ค่อยมั่นใจหรอกครับเพราะว่า <laughs> ไม่มีเบ็ดไว้ได้ผูกนะครับผม วิธีการปักเราก็ปักลงไปเลยครับไม่ต้องให้เขาถึงพื้นนะครับ กะว่าให้เขาเกาะอยู่กับกอหญ้านะครับแล้วก็อย่าให้เขาขึ้นมาจากน้ำได้นะครับผม มานี้นะครับนี่อยากไป ถ้าข้างล่างมันรกๆเราไม่ต้องให้เขาถึงพื้นนะครับ แล้วก็ พวกกอหญ้าที่มันเลยมาเราเด็ดทิ้งเด็ดทิ้งนะครับ ให้เหลือแค่ลำต้นที่มันอยู่ในน้ำพอนะครับ อันนี้มันถึงพื้นเกินไปนะครับนี่ ดักจมไปครับน้ำตื้นๆตรงนี้นี่ ก็คือที่เราต้องเอายอดหญ้าออกนะครับเพราะว่าเขาจะไต่ขึ้นมาอยู่บนผิวน้ำและปลาก็จะไม่เห็นนะครับ แล้วก็ถ้าไม่ที่ไม่ให้ถึงพื้นเพราะว่าทางล่างมันรกนะครับ มันจะมีพวกหญ้ามีอะไรอยู่นะครับ มันสุกมันนี่ครับผมเดี๋ยวปักแน่น ก็คือ ถ้าเขาลงไปถึงพื้นได้เขาก็จะ หลบอยู่ใต้หญ้านะผมปลาก็ไม่เห็นอีกนั่นแหละครับ ประมาณนี้นะครับผม ไม่ถึงพื้นแล้วก็ไม่สามารถไต่ขึ้นมาบนน้ำได้นะครับ ถ่ายดูใกล้ๆครับผม นี่นะครับลงไป เขาจะเกาะอยู่กับต้นหญ้านะครับประมาณนี้นะครับผม เวลาปลาช่อนมาเห็นก็จะกินนะครับ ปลาที่กินส่วนมากจะเป็นปลาช่อนนะครับแล้วก็มีปลากดนะครับ ปลากดมีกินบ้างนะครับแต่ก็ในนี้มันเป็นในนาไงมันไม่ใช่ในห้วยนะครับถ้าเป็นในห้วยก็ อีกเรื่องหนึ่งนะครับผม ก็จริงๆก็ดักมา10 กว่าหลังแล้วนะครับก็ขอที่จะไปดักต่อนะครับเดี๋ยวก็จะหาทำเลที่สามารถ ดักแบบถึงพื้นได้แล้วจะถ่ายให้ดูนะครับผม หลังนี้นะครับ ก็คือดักให้โดยเราจะดักน้ำที่ไม่ลึกมากจนเกินไปนะครับผม น้ำลึกไม่เกิน10 เซนนะครับ กวาดพื้นที่ให้กว้างนะครับให้ปูสามารถเดินได้นิดหน่อยนะครับนี่ ปูเขาจะไม่มีที่หลบเลยนะครับเขาจะอย่างนี้เลย แบบนี้อยู่อย่างนี้เลยครับผมเวลาปลาเข้ามาเห็นก็กินนะครับ แบบนี้โอกาสโดนสูงนะครับผมเพราะว่าปลาเข้ามาเห็นก็จะกินเลยนะครับ ถ้าอยู่ในกอหญ้ามันก็มีโอกาสโดนน้อยกว่านะครับ ก็ พื้นที่แบบนี้หายากนะผมไม่ค่อยมีนะครับ คนส่วนใหญ่เวลาดักปูเขาถึงดักกันแค่ละคันละดักทีหนึ่งก็ ไม่เกิน10 คันนะครับเพราะว่าเขาหาพื้นที่ดักกันไม่ได้นะผมเอามาเยอะเพราะว่าผมจะ ลองเสี่ยงดักในทุ่งนาดูนะครับ เผื่อมันจะมีผลงานนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเจอกันตอนยามอาจจะเป็นคืนนี้หรือไม่ก็พรุ่งนี้เช้าเลยนะครับผม นี่ครับผม กินเบ็ดนะครับมาค่ำไม่ได้มาดูหลังนี้นี่ดักไว้นานละ เหยื่อปูครับผม อยู่ไม่เอ่ยอยู่ไม่เอ่ย อยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ไม่เอ่ยอยู่ไม่เอ่ย ทำไมมัน ไม่เห็นอะไรเลย ดูไป
คล้ำใต้นู่นน่ะ
โอ้ไม่อยู่ตรงนี้ ไม่อยู่ไม่อยู่
อืม
เบ็ดง่าง
อืม
พันปลาเขาสักกระเจิงเลยนี่ ขับไม่ได้มาดู ลุงนี้มาดูดีกว่า ง้างเบ็ดง้าง ปลาเขาเขาแรงว่าทีนี้ นี่ เนี่ย ปลาข้าวกระเจิงหมดเลย
แล้วมันได้ใส่เหยื่อเขียวตัวนี้ไหมล่ะ
ใส่น้ำแข็งมาแล้วท่านี้
เออขั้นเนี่ยไปเนี่ย
ก็นะครับผม มายามเบ็ดตอนกลางคืนนะครับ หลังเมื่อกี้ผมดักไว้ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับเมื่อเช้าก็ดูแล้วมันไม่มีอะไรมัน ปูมันขึ้นตรงต้นข้าวนะครับมันขึ้นอยู่ผิวน้ำเลย ผมก็เลยนึกว่ามันคงไม่กินละ เมื่อวานมาตอนเย็นที่มาดักเบ็ดก็เลยไม่ได้เดินเตลิดไปดูนะครับผม ก็สุดท้ายเบ็ดง้างนะครับ <laughs> โอ้ เสียดายครับผม เดี๋ยวเรามาดูทางนี้กันครับเป็นหลังแรกของเราทางนี้นะจริงๆหลังแรกก็ เป็นหลังสุดท้ายนะครับเพราะว่าเรา เดินอ้อมมานะครับเราเดินจับเขียดมานะ เรามาดูเบ็ดกันครับผมหลังแรกจะเป็นยังไงนะครับ หลังแรกเหยื่อหมดครับเหยื่อหมด เดี๋ยวเราเปลี่ยนเหยื่อครับ หลังนี้โดนครับผมแต่ว่าตายนะครับ ติดตายครับติดตายหลังนี้นี่ นี่ครับผมตัวปลา เดี๋ยวเราตั้งกล้องทางบนนะครับ <laughs> เราลงไปเอา เพราะว่ามันนี่นะครับมันชันมันตั้งกล้องไม่ได้ครับข้างล่างนี่ โอ้ยใสสวยเลยนะครับนี่ จะตายนะครับโอ้เสียดาย มาช้าเกินไป โอ้ ใส่เกิน5 ขีดนะครับแต่ว่าตายแล้ว น่าจะเพิ่งตายนะครับนี่โอ้ใสสวยเลยครับ ไซส์7 ขีดน่าจะได้นะครับนี่ กินเหยื่อปูลงคอเลยครับ เหยื่อปูลงคอนะครับหมานแล้วครับหมานแต้มแรกของคืนนี้ครับ หลังนี้โดนครับหลังนี้โดน
เดี๋ยวแต่ปูเนี่ย
หลังนู้นโดนครับหลังนู้นโดน ตั้งกล้องไกลหน่อยนะครับ <laughs> โอ้ย อุ้ยตัวสวยเนี่ย
สวยครับ
สวยขึ้นสวยขึ้น กระโดดกระโดด
เดี๋ยวยกอย่างนั้นแม่ยกปลา
มันกระโดด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคติดเข้าปากครับผม โอ้ย แต้มที่2ครับผม
แบบที่สองครับผม
ไซส์
ไล่ไซส์สวยครับ
เท่าๆกันเลยครับ เมื่อกี้ก็ได้มา2แต้มแล้วนะครับ เมื่อกี้ไปย้ายเบ็ดมานะครับผมโอเคครับผม เดี๋ยวเราดูกันต่อนะครับคืนนี้เริ่มมีความหวังแล้ว เหยื่อปูมีแต่ไซส์สวยๆนะครับผมดูกันต่อครับดูกันต่อ น้ำไหลแรงมากเลยตรงนี้นี่ เป็นฝายน้ำล้นนะครับเนี่ย ฝายน้ำล้น น่ากลัวครับน่ากลัว หลังนี้โดนครับผมหลังนี้โดนอุ้ย ไซส์สวยด้วยไซส์สวย นะครับผมเดี๋ยวนะ ถ่ายชัดๆครับผม ถ่ายให้เห็นชัดๆก่อน โอ้ไซส์เกือบโลแล้วนี่นะ ไซส์เกือบโลเนี่ยขอตั้งกล้องตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ไม่งั้นอันตรายนะผมอันตราย โอ้โหไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่ โอ้โหกระโดดกระโดด โดดกระโดดอย่างนะอย่างลากขึ้นเลยโอ้โห โอ้โห อันนี้น่าจะเกือบโลนะมันยาวมากตัวนี้ยาวนะครับนี่ นี่ยาวมากเลย ไซส์ใหญ่นะครับผม นี่ครับผม เข้าปากนะครับ ลงลึกมากเลย โหลึกลงคออีกแล้วครับผมเหยื่อปูนะครับ เหยื่อปูก็ลึกลงคอตลอดนะครับผม ดูต่อครับดูต่อ นี่ครับผมผลงานของคืนนี้นะครับ กลับมาถึงบ้านแล้วก็ เป็นเวลา 5:20 น.นะครับผมถึงก่อนเวลากำหนด10 นาทีนะครับ <laughs> แรกเดาว่าน่าจะเดินกลับมาถึงบ้านตอน 5:30 นนะครับผมก็เร็วกว่ากำหนดนิดหน่อยนะครับไม่เป็นไรดีละอาบน้ำนอน ก็มา3แต้มนะครับ ประมาณรวมๆน่าจะสัก2 กิโลได้นะครับ ตัวนี้น่าจะสักประมาณ8-9 ขีด2ตัวนี้รวมกันน่าจะโลกว่าๆก็รวมๆน่าจะสัก2 โลนะครับผม ตายนะครับ ตัวนี้2ตัวยังเป็นอยู่นะครับ ก็จะลองขังไว้ดูนะว่ามันจะรอดหรือเปล่าเนี่ย แต่ก็ไม่น่าจะเป็นไรหรอกครับผม โอเคครับผม รอดูไปตอนเช้าเลยนะครับว่าจะมีผลงานเพิ่มหรือเปล่าคืนนี้ได้3แต้มสวยๆเลย เหยื่อปูก็จะได้ตัวใหญ่ๆอย่างนี้แหละครับผม เจอกันเช้านี้ครับผมฝันดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับผมบรรยากาศตอนเช้า สวยงามนะครับผม อากาศดีมากเลยแล้วก็ หลังนี้ติดปลานะครับ อ๋อเดี๋ยวลองดูครับผมเมื่อกี้เห็นมัน ขยับขยับอยู่นะโอ้นี่ไงนี่ไซส์ไม่ค่อยใหญ่แต่ว่า โอเคครับผม โอเคอยู่ นี่ครับผมแต้มแรกของเราในวันนี้นะครับ ปลาช่อนนะครับผมเหยื่อปู ทำงานอีกแล้วเอาตัวนี้ทำไมติดนอกปากเนี่ย โอ้ทะลุมันทะลุปากครับผม โอ้เกือบหลุดครับผมตัวนี้นี่ เกือบหลุดนะครับเกือบหลุด แต้มแรกครับผมอ้วนดีนะครับ เล็กสำหรับเหยื่อปูนะครับแต่ก็โอเคแล้วครับผมไปดูต่อไปเลยครับ ทางนี้ก็โดนครับผมโอ้ยกินดีจริงๆนู่นขยับอยู่นะครับขยับอยู่นะครับหลังนี้รู้สึกว่าเมื่อคืนก็โดนนะครับนี่ เดี๋ยวหามุมนั่งกล้องนะครับ ตะแคงหน่อยนะครับขออภัยนะครับ นี่ก็โดนหลังนี้ก็โดน ใหญ่ไหมเอ่ยตัวใหญ่ไหมเอ่ย โอ้ยไอ้สวยนะครับเนี่ย ไอ้สวยนะครับเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนดูก่อน โอ้โหยกขึ้นเลยครับผม ยกขึ้นเลยครับยกขึ้นเลยครับ นี่ครับผมไซส์สวยเลย ไซส์สวยๆครับไซส์สวยๆ โอ้ทางนี้กินดีจริงๆครับนี่ นี่ครับผม โอ้โห สวยครับกินไม่ลึกเลย เมื่อคืนกินมีแต่ลงคอนะครับผมปลดไม่ได้เลยมันจะต้องตัดเบ็ดนะครับ โอ้โหเมื่อคืนตรงนี้ก็ได้ไป2ตัวนะครับ อ๋อ กินไม่ลึกแต่ก็ปลดยากเหมือนกันเนี่ย <laughs> น่าได้แล้วครับผม สวยครับสวย เดี๋ยวดูหลังต่อไปทำไมผมเห็นมันรู้สึกแปลกๆนะครับหลังต่อไปเนี่ย มันไม่ดิ้นนะครับแต่ว่ามันรู้สึกมันจะพันหญ้าหรือเปล่ามืดๆมองไม่ค่อยเห็น มันพันหญ้านะครับเดี๋ยวเราลงไปดูนะครับเนี่ย ขอตั้งกล้องจากข้างบนนะครับเพราะว่า มัน นี่นะ ซูมหน่อยนะครับผมไม่ชัดนะครับ ผมว่าไม่ต้องซูมหรอก โอเคครับผม มันพันหญ้าอยู่นะครับ อยู่หรือเปล่าเนี่ยปลาเนี่ย อยู่ครับอยู่ เฮ้ยเห็นไหม อยู่ครับผมอุ้ยติดเรียงกัน3คันเลยครับ ใหญ่ด้วยตัวนี้ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่นี่เนี่ย ไปสวยๆเลยครับ โอ้ยโอ้ย โอ้ย ติดมุมปากอีกแล้ว โอ้โหเหยื่อปูทำงานครับวันนี้ครับติดเรียงกัน3หลังเลยครับนี่ ตัวนี้ใหญ่เข้าสุดเลยครับผมเริ่มขยับไซส์ขึ้นมาเรื่อยๆครับตัวนี้นี่ ดูครับผมตำไม่มิดนะครับยาวเลยครับผม ตัวนี้ผมให้อยู่ที่8ขีดนะครับ7 ถึง 8ขีดนะครับ ตัวนี้นี่ สวยครับสวย สวยมากครับผมสวยมากตรงนี้นี่ ขอชี้แจงนะครับ ผมไม่ได้เก็บเบ็ดนะครับ เพราะว่าเหยื่อปูมันเป็นเหยื่อที่ กินดีทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนนะครับ มันไม่มีปัญหาอะไรนะครับเหยื่อปูเนี่ย ขอแค่มันไม่มีคนมากวนมันกินหมดแล้วครับผมก็จะใส่เหยื่อเอาไว้คืนนะครับ ตอนเช้านี่ แล้วเย็นนี้ก็จะมาดูเหมือนเดิมนะครับ จริงๆมาดูตอนประมาณสักเที่ยงๆก็ได้นะครับ แต่ผมไม่ว่างไง โอ้โหเดี๋ยวมันติดลึกมากได้แล้วผม ใส่สวยนะครับตัวนี้นี่ โอ้ย เดี๋ยว ตกครับตก ใส่ถุงใส่ถุง เรียบร้อยครับผม หลังที่4ครับผม FC ไม่ได้ตัดต่อไม่ได้อะไรเลยนะครับ นี่ ติดครับติดโอ้โห นี่ลงข้างล่างได้อยู่นะครับผมน่าจะตั้งกล้องได้อยู่นะตัวนี้นี่ โอ้โหเดี๋ยว เอ้า ไม่ใช่ปลาครับมันมายังไงเนี่ย กบครับกบเฮ้ย หลังที่4ติดกบกบกินปูครับเดี๋ยวจับครับกบใหญ่ด้วยโอ้โหใหญ่มากตัวนี้นี่ โอ้โห กบตัวนี้ กบตัวนี้ กบตัวนี้โอ้โห ใหญ่มากครับผมนี่โอ้โห ใหญ่มากตัวนี้สุดๆเลย ใหญ่สุดๆไปเลยใหญ่สุดๆไปเลยกบตัวนี้นี่ โอ้โหทำไมในกล้องมันตาแดงนะจริงมันไม่ได้แดงนะครับแต่ในกล้องมันตาแดงนี่ โอ้โห กบโอ้โห กบกินปูครับกบกินปู สวยครับสวย กบนี่ก็โอเคนะครับ ปลดไม่ได้ครับผมเดี๋ยวลองปลดได้หน่อยนะครับ หลังนี้ปิดตำนานเรียง4หลัง5หลังนะครับผม หลังนี้ไม่มีอะไร หลังนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรครับนี่ โหหนูเห็นปูแล้ว นี่ที่ถ่ายดูเมื่อคืนนะครับผม จริงๆมันแรงกว่านี้นะแต่ว่าน้ำมันเริ่มแห้งแล้วครับ เป็นฝายน้ำล้นนะครับ หลังนี้โดนนะครับ มองมาแต่ไกลนึกว่าไม่มีอะไรนะครับ <laughs> หลังนี้ผมใส่เป็นเหยื่อเขียดนะครับนี่ ผมใส่เป็นเหยื่อเขียดนะครับเมื่อคืนจับเขียดใส่หนึ่งตัวนะครับ มองมาไม่มีนึกว่าไม่มีอะไรครับ <laughs> โอ้ย ติดตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เมื่อคืนก็ว่ายามดึกนะครับ กลับบ้าน 4-5 ทุ่มนะครับนี่ ก็โอเคผมตายก็ไม่เป็นไร ก็ได้อยู่แต่ว่า กินลึกนะครับ นี่ครับผมหลังนี้ครับผม เดินกลับมาครับติดครับ มันน่าจะเพิ่งกินนะไม่น่าจะมันเพิ่งกินเมื่อกี้นี่แหละครับนี่ ตัวไม่ใหญ่นะครับ ตัวไม่โตนะครับนี่ตัวนี้นี่ มันเพิ่งกินนะครับ อึ๊บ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 มาดูไซส์กันมาดูไซส์กันอุ้ยอุ้ยไม่ใช่ไม่ใครว่าไม่ใหญ่แล้วครับใครว่าไม่ใหญ่ละใครว่าไม่ใหญ่ละครับ ไซส์สวยเลยไซส์สวยเลยครับนี่ กำลังเดินเปลี่ยนเหยื่อกลับมาคืนนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่ผมติดเรียงกัน4หลังเลยนะครับนี่ ตรงนี้ถ้าเอาจริงก็น่าจะเป็นตัวที่5นะครับ <laughs> โอ้ยสุดยอดผมเมื่อคืนก็ได้แต่ตรงนี้นี่แหละครับเยอะๆนี่ โอ้โห ไซส์โอเคเลยนะครับนี่ เข้าตานะครับ โอ้ยยังแต่แข็งแรงดีครับผมเพิ่งกินนะครับนี่ กินได้ไม่ถึง20นาทีเลยไม่ถึง10นาทีเลยด้วยซ้ำมั้งนี่ คิดว่างั้นนะครับ นี่ครับผมหลุดง่ายมากเลยเพิ่งกินนะครับ มันหมานครับมันหมาน ก็เดี๋ยวเรามาสรุปผลงานเลยนะครับ อันนี้เป็นกบนะครับนี่ กบตัวใหญ่เลยนะครับ มาดูผลงานว่าได้กี่แต้มตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดนะครับโอ้เดี๋ยว ตัวที่ใหญ่สุดของเราในเช้านี้ไม่ถึงโลนะครับ แต่ก็ไซส์สวยเลยครับนี่7 8 8 ขีดนะผมคิดว่านะครับนี่ ไซส์สวยๆเลยครับ ใส่ลงไปในถุง วันนี้ไม่มีตัวตายเอ้ยมีตัวตายหนึ่งตัวไว้เป็นเหยื่อเขียดลืมไป ไซส์นี้ตัวน่าจะเป็นตัวแรกหรือเปล่าหรือไม่ก็เป็นตัวเมื่อกี้หรือเปล่า ทำไม่ค่อยได้นะครับสองตัว แรกกับตัวหลังมันตัวเล็กนะครับ ตัวเท่าๆกันเลย ตัวนี้ครับผมไซส์โอเคเลยเนี่ย ตัวยาวดีครับ อ้วนดีด้วย ปลาเริ่มอ้วนแล้วนะครับ เมื่อก่อนไม่อ้วนนะครับนี่ ตัวนี้ก็ใหญ่ดีนะครับนี่ กำไม่ถึงนะครับ สวยๆครับสวยๆแล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นเหยื่อเขียดนะครับของแถม <laughs> นี่ผมแถมตายด้วย ตัวสวยนะครับนี่อ้วนดีนะครับ วันนี้ก็น่าจะได้สัก2 โลนะครับเมื่อคืนก็ได้ประมาณสัก2 โลนะครับนี่ อันนี้น่าจะสัก2 โลนิดๆนะครับผม สวยครับสวย โอเคผมเดี๋ยว กลับไปรับลุงเอ้ยไม่ใช่ลุงคุณตานะครับแก ติดเบ็ดอยู่ทางนู้นนะครับผมก็วันนี้น่าจะเสร็จแล้วมั้ง โอเคครับผม คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับอย่าลืมกระดิ่งนะครับกระดิ่งจะได้เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผม แล้วก็มาเจอกันคลิปหน้าครับผมเจอกันครับ